สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอ้ายชายทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพาเบิ่งคนขยันเด้อ <laughs> คนขยัน หว่านปุ๋ยอัดเม็ด ก็สิแล้วก็ต้น
มันเดี่ยวนะสาว ว่าขึ้นมาหมดเลยเดี๋ยวนี้ มื้ออื่น มื้อเช้าละสาวสิได้หว่าน เมื่อย
สู้สู้อีหลาสู้
หว่านหอนไปเลยเนาะ เพื่อหอนจะเถื่อ
โอ้ยหนามาเขากล้องได้ติล่ะ
ว้าย อย่าเข้ากล้อง เฮ้ย อย่าเข้ากล้องเถอะ ไปเอา ใจได้ดิ
เอาขี้ไก่ย่างน้ำกลนแล้วบัด
โอ้ย ผู้ชายเหรอ เออ หมดกัด ข่อยฟูเว้ยล่ะ
พาเมืองคนดู
คนดูบ้านหน่อยเนาะ ฮะ นี่ สิให้ว่าเท่าไหร่กับงานนี่กระสอบหนึ่งเลยนี่ สาวเหมียว กระสอบหนึ่งในงานนี่ สิให้ว่าหลายจะทำไหนล่ะ
ย่างน้ำกลนเพิ่นก็บ่แนมเลย
ไปมันเพิ่นก็ย่างว่าจะไปพายหมอล่ะวันนี้ เออ ไป
นี่
เข้าไปแข่งได้นี่
คนแข็งแรงขยันหว่านขี้ไก่อัดเม็ด <laughs> ขอบหน้าขอบตาพ่อใหญ่แต่ผิวเสียได้ดิ มีหยังสิเว้านำพี่น้องอยู่บ่ ฮะ เพิ่นบ่เว้าดอกพี่น้อง เพิ่นอยากอาย เพิ่นเป็นบ่าวเนาะ เพิ่นอยากอาย <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า